ถ่ายดูนะคะ ชีวิตการเดินทาง ไม่มีรถไฟต่อไปบ้านอีกแล้ว ต้องต่อรถอีกแล้วนะคะเนี่ย จะถึงบ้านกี่โมงเนาะ ต่อเส้นนี้ไปลง เดนฮาร์ก หรือจะไปลงเฮาด้าดีเนาะ ช่วยรุ้นนะคะ ช่วยรุ้นนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ คนเยอะ ชีวิตการเดินทางเนาะ จะเป็นอย่างนี้แหละ ตอนนี้ก็ค่ำละ คนยังเยอะอยู่ Number eight. Mag ik zitten? ได้นั่งแล้วนะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ